กับภารกิจนี้มีชื่อว่าตะลุยด่านชุ่มฉ่ำไปกับ Toyota Hilux Revo D Prerunner กติกาคือ แต่ละทีมจะต้องวิ่งรอบสวนน้ำทั้งหมด 1 รอบ โดยแบ่งคนไปตามจุด เราจะเริ่มจากจุดสตาร์ทวิ่งผลัดแตะมือกันไปเรื่อยๆ จนถึงคนสุดท้าย ทีมใดทำเวลาได้ดีที่สุด ทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะ
คนที่แพ้ทีมที่แพ้ มีบทลงโทษฮะทุกคน โอ้โห ดิ่งพระสุธา เดี๋ยวจะให้เวลาแต่ละทีมนะครับ ประชุมกันว่าจะวางแผนอย่างไร โอเคนะครับ แต่ว่าใครจะเริ่มก่อน
ก็ต้องทีมที่แพ้สิคะ
ทีมอะไรนะ
ทีมปลาร้า
ปลาร้าข้าวคั่วหมูหมักสุดๆมาพร้อมนะครับเดี๋ยวเราวางแผนกันนิดนึง ทีมแรกสู้
ทีมแรก
สู้ เฮ้ยบอม เฮ้ยมาเร็วระวัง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  ได้เปล่าได้เปล่า
มันตูตาตูตา
แค่ด่านแรกปิงปองก็ลำบากซะแล้ว สู้ๆนะครับ อีกนิดเดียวก็จะได้แปะมือเจแปนแล้ว
ได้เปล่า ระวังระวัง
ปิงปองแปะมือเจแปนแล้วรีบฝ่าด่านไปให้ถึงไต้ฝุ่นนะครับเจแปน
ไม่ไหวไม่ไหว
เจแปนแปะมือไต้ฝุ่นแล้วงานนี้ไต้ฝุ่นรับจบสู้ๆนะครับ
เงินนั้นไม่ไหวปะ
โอ้ my god
เลยครึ่งทางมาแล้วครับไต้ฝุ่นอีกนิดเดียวใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับ
เก่งมาก ไปต่ออย่าหยุดเธอทำได้ปั่นจันทำไม่ได้หรอก มาแล้วมาแล้วแค่เห็นปั่นจันก็หน้าถอดสีแล้วหน้าดำแล้วเนี่ย
ไหนวะ
สุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอด ว้าว เก่งมากมาเลย มามาเร็วเร็ว
ไปลุ้นกันต่อว่าทีมแบล็กจะทำเวลาได้เท่าไหร่
วันที่สองไม่ได้ วันที่สองวันที่สองไม่ได้วันที่สองไม่ได้ แต่ไนกี้มันแบบมันพลังเยอะอะ
แต่ขากลับอะ
แต่ตรงวิ่งอะตัดพลัง
ที่เหนื่อยที่สุดอะคือจังหวะวิ่งจากจุดสไลด์เนี้ยไปตรงนั้นใช่ปะ
ใช่ เพราะว่าลงจากอันนี้ไปอ่ะมันมีอีกอันหนึ่ง ไปนู่นแล้วไปนู่น
ไปแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยขาเปี้ยขาเปี้ยขาเปี้ย
ขาเปี้ยแล้วค่ะแต่มันสู้ตายมันสู้ตาย
ไนกี้แปะมือปั้นจันแล้วครับไปให้ไวเลยครับคาริสารออยู่
ไปแล้วไปแล้ว
ลอดรูแคบๆแบบให้เขา คือเลื่อนปืดเลื่อนปืด
อันนั้นยากไอ้ที่ห้อยนั่นก็ยากโคตรยากเลย
อันนั้นเหนื่อยจริงอันนั้นเหนื่อยจริง
ไอ้ที่ห้อยนี่คือแบบ
เหนื่อยจริง
เกือบตกแล้วผมว่า
ว้ายแต่ขาเปี้ยแล้วนะ
อย่าเหนื่อยแล้วล่ะอย่างนี้นี่เหนื่อยเลยเนี่ย
โอ้ยไปแล้ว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 
มา speed ต่ำ
ต่ำแล้วเริ่มต่ำแล้วเริ่มต่ำแล้ว
แล้วตอนไต้ฝุ่นอะ speed แรงมาก
ไม่ชนไม่ชนไปแล้วไปแล้ว
คือทุเละทุเป๊ะคือเละหมด
คือไม่รู้ไงว่าข้างหน้ามีอะไรไง
ไม่รู้
พุ่งไปก่อน
ไม่เดี๋ยวมาลองลุ้นตรงนี้สุดท้าย
จุดบอดมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี่แหละ
เหนื่อยเหนื่อยนั่นน่ะ
ปั้นจันแตะมือคาริสาแล้ว ที่เหลือต้องฝากคาริสาแล้วครับ
ว้ายว้ายว้าย
อันนี้คือท่าอึ่งนะคะท่าอึ่งไข่ค่ะ
หมดหมดหมด
แต่ได้เพราะตรงนี้
ด่านนี้คาริสาไปต่อไม่ไหว ปั่นจันเลยขี่ม้าขาวมาช่วย
มันหมดแล้ว
ไปสรุปคะแนนครับทุกคน
หมดสภาพไปเลยพระเอกของเรา
เฮ้ยถือว่าเกมนี้คือแบบเหนื่อยมาก
ยอมอ่ะ
เฮ้ยแต่มันสุดๆเลย
นะเดี๋ยวสนุกนะ
เอางี้มาลุ้นเวลากันว่าใครจะทำเวลาไปได้เร็วที่สุดอย่าลืมนะใครที่ ช้าที่สุด
ค่ะ
มีบทลงโทษ
โอ้ซึ่งสูสีเหมือนกันนะ
บทลงโทษนั่นคือนู่นครับ
โคตรสูงอะเลคเฮเวน
มาคะแนนครับทีมแดงทำเวลาไปได้3 นาที 58 วินาทีครับ
โอ้โห
ทีมแบล็คครับเวลามาครับ 3 จุด 1 1แล้ว
และในภารกิจที่ 3 ก็เป็นทีมแบล็กที่คว้าคะแนนไปเต็มๆ ถึง 3 คะแนน